แอนิเมชันโดย by Animated Solock Edit by โอ๊ตคอน Smash Brother by มาชาชาริโดซากุระแอนด์อะไรวะ กดไลค์และแชร์และติดตาม เอาล่ะ กูเจอมึงแล้วล่ะ ไอตัวปลอม ปลอมเหรอ ตลกดีว่ะ มึงยังไม่ดีพอที่จะเป็นเพื่อนของกูเลย แล้วจะมาว่ากูทำไม กูรู้ว่ามึงสร้างคำพูดนั้นมาด้วยสมองของมึงเอง เฮ้ย กูขอพูดให้จบก่อนได้บ่เอาล่ะ พูดอย่างนี้ มาสู้กับกูเลยดีกว่า มากูเตรียมไม้เป็นบอลอ้าวทำอย่างนี้ เกตเตอร์บัตเตอร์ไปเลยลูกพ่อ ยิงแม่งเลย แหม ปะทะกันแล้วกลายเป็นโกโก้คันโว้ยทำเหี้ยอะไรกันมาปุ้ม อืมอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะพลังของมึงเหรอไม่ใช่พลังกู เอาล่ะ เล่นเหี้ยอะไรกันตั้งแต่มากูขอใช้ด้วยนาเลย เฮฟให้ลงออกไป เฮ้ย เราต้องทำแปลกๆว่ะ หายละ นั่นมัน เฟรดดี้ฟาสแบร์ตัวตึงประจำจังหวัด เฟรดดี้เฟสแบร์ได้ลงมาในการต่อสู้ครั้งนี้